สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ พ้อกันอีกคลิปจ้ะพี่น้อง บรรยากาศสวยๆงามๆ ตอนนี้เรากำลังลงจากเขาเนาะจ้ะกำลังจะเข้าในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านน้อยๆแต่ว่าวิวงามแรงพี่น้อง วิวงามสุดๆเลย ในก็ฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ยายโดนัทนำเด้อจ้ะ พาชมวิวสวยๆ ถนนก็โค้งซ้ายโค้งขวาพี่น้อง ดอกไม้นำริมทางก็งามงาม เกิดเองตามธรรมชาติ เบิ่งรถงามพี่น้อง เบิ่งวิวร้อยล้านข้างหน้าพี่น้องเอ้ย งามแรง โอ้ยดอกไม้แหมออนซอนดอกไม้พี่น้องเบิ่งแหน่ เหลียวไปไสก็ เหลืองเอ้อเฮ้องาม สารพัดสี เบิ่งแล้วสบายตา สบายตาสบายใจ สิเข้าหน้าร้อนไปไสก็บ่อึดดอกไม้ เบิ่งตามข้างทางเนาะจ้ะ อยากไล่เสียงเครื่องยนต์แหน่เด้อจ้ะ ตามมาจ้ะพี่น้อง ไปเที่ยวนำกันกับยายโดนัท ถนนประเทศนอร์เวย์นี่ Amazing อีหลีพี่น้อง คือกันเลยกับทางงู อาจสิบ่ค่อยได้เว้าปานใดเด้อจ้ะ ตามสไตล์ยายโดนัทล่ะพี่น้อง เว้าบ่เก่ง ให้ภาพช่วยบรรยายเอา เบิ่งจ้ะ
Du bor på Statskirka?
ข้อยเว้าบ่ถูกพี่น้อง ข้อยงาม ตื่นเต้น
Ja, det kan være i hvert fall. Jeg sitter i munnen og alle sammen nå.
อืม
Og her, nå der er det i munnen av det. Og så den, du. Den står til gamle Volvoen. Sånn hadde jeg, ja. Helt lik den. Første bilen min. Vil du stoppe her borte, eller? Ja.
Nei, bare gå til hva du vil.
Ja.
Nei, nei. Bare gå til Hva kan vi parkering?
Gå til Ja, vi må jo se om det er ledig på en camping, da er det noe.
Over.
Men da er det litt tidlig på dagen, synes jeg. Så må jo kjøre og oppdage litt grann. Man har sett og sånn.
ลงจากเขาเข้าหมู่บ้านเตรียมขึ้นภูเขาอีกแล้วพี่น้อง
Nei, nærme.
เข้าอุโมงค์
Ja, jeg ser nå i hvert fall det står en bobil der, men det var ikke, den står oppe her, ja, det står ikke nede ved sjøen.
Ja.
Og så kommer en til, den har vi lagt på før. Den kommer litt lenger ute. Her er sånn vei som det var. Nå er vi på gamle veien.
แถวนี้สิปลูกผลไม้เต็มเลยเด้อพี่น้อง เป็นแอปเปิลเป็นพวกผลไม้ต่างๆ โพดโพ งามแรง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งแบบบ่เปิดบ่นายเลย โอเค
Svært hus. To svære hus.
Store Store og fin.
Ja, og to stykker det som ser ut som flere. Ja, eplet er der i seg på så der var svært hus. Med vinterhage bak. Der oppe er gammel bru. Det var en jæklig bru. Der drev vi på fester nede.